สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ล่าสุดนะครับแอดดิวก็เพิ่งไปเห็น ข้อความของนกพงศกรแสนปากดีนะครับพระเอกหมอลำเสียงวิหค เป็นคนดังก็อย่างเงี้ยเนาะ ทำอะไรนิดนึง ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะครับเป็นกระแสขึ้นมานะ เวลาเห็นนกเหนื่อยนกท้อนกสู้ นกมีความสุขนะครับแฟนคลับทุกคนก็จะมีความสุขตามเวลา อายนกท้ออายนกเครียดแฟนคลับเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี เขาอยากเห็นพ่อนก มีความสุข happy นะแต่ชีวิตคนนะครับเกิดมาทั้งทีเนี่ยจะให้มีความสุขอยู่ตลอดมันก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามนุษย์ก็จะมักมีเรื่อง ความสุขความทุกข์ ปนๆกันไปถูกไหมครับมี happy บ้างมี enjoy บ้างมีเครียดบ้างมีเหนื่อยบ้างมีท้อบ้าง นกก็แค่ระบายลง story ส่วนตัวนะ แต่เผอิญแอดดิวเพิ่งไปเห็นมาโทษทีครับที่อัปเดตช้าพอดีธุระเยอะครับเพิ่งไปเห็นเลื่อนผ่านไปพอดีเลยเห็น Facebook นกพงศกรใน story นะใครที่เล่น Facebook เนี่ยจะมี story ทุกคน story ของนกพงศกรเนี่ย พอนกแกก็ได้โพสต์ว่า ทำไมวันนี้รู้สึกดิ่งลงพื้นขนาดนี้อนาคตมันคือไกลแท้ เป็นการตัดพ้อนะ เป็นการระบายอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวให้พวกเราได้เห็น ถึงความรู้สึกณตอนนี้ว่าพ่อนกเนี่ย รู้สึกเหมือนดิ่งลงพื้นน่ะ อนาคตมันคือไกล มันก็คืออ่าการที่ผู้ชายคนหนึ่ง จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันรู้สึกเฟลรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกดิ่ง นะมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ย ขาดกำลังแรงใจอ่อนแรงอ่อนล้า จะบอกว่ามันเป็นธรรมดาครับของคนสู้ คนเราถ้าต่อสู้นะ เวลาเราชาร์จพลังงานเราจะลุกขึ้นสู้กับปัญหาอะไรก็ตามแต่เนี่ย บางครั้งพลัง energy เรามันเยอะมากๆครับมันท้อได้มันเหนื่อยได้นะเพราะเราใช้พลังงานในร่างกายเยอะ พลังงานการต่อสู้พลังงาน ของความหวังพลังงานแห่งความสำเร็จพลังงานของคนทำงานของคนมี energy ในการ active ตัวเองอย่างเสมอมานะครับพอเรามาถึงจุดหนึ่งเหมือนเราเดินทางอ่ะเราเดินเดินเดินไปกิโลเลยเดินไปกิโลเลยพอไปถึงกิโลที่ เจ็ดสิบอย่างเงี้ยเออทำไงครับเราต้องอาศัยอะไรอาศัยอาศัยอาศัยอะไรครับอาศัยตัวช่วยใช่ไหมฮะ อาศัยตัวช่วยจริงๆแล้วบางคนไม่ถึงกิโลที่เจ็ดสิบเลยบางคน กิโลที่สิบ ก็เหนื่อยแล้ว นะ แต่นี่นกพงศกรนะครับนกพงศกรมาไกลมากเลย แต่เขารู้สึกท้อเป็นเรื่องธรรมดาเขาต้องอาศัยกำลังแรงกายแรงใจนะครับ แล้วก็แรงขับเคลื่อน inspiration นะ แอดดิวหมายความว่าแฟนคลับเนี่ยสามารถเข้าไปให้กำลังใจพ่อนกได้เลย อย่ารีรอครับเข้าไปให้กำลังใจ ใครที่เป็นแฟนคลับหมอลำเสียงวิหคเข้าไปให้กำลังใจแกเหอะนะคอมเมนต์ดีๆคำพูดดีๆนะครับส่งไปถึงพ่อนก เนี่ยแหละจะเป็นจุดที่ทำให้พ่อนกฟื้นคืนชีพมาอีกครั้ง <laughs> นะจริงๆพ่อนกเนี่ยเขาก็มีกำลังใจในตัวเองนะครับขอให้กำลังใจในตัวเองทุกวันแอดดิวเชื่อมั่นในตัวพ่อนกนะแต่ว่า เราเห็นแกโพสต์แบบนี้ล่าสุดเนี่ย ใช้หลักจิตวิทยานะครับมองคน มองเข้าไปข้างใน เราจะรู้เลยว่าทำไมพ่อนกถึงโพสต์แบบนี้นะครับ โพสต์ว่าทำไมวันนี้รู้สึกดิ่งลงพื้นขนาดนี้อนาคตมันคือไกลแท้นั่นก็คือ ความมุ่งมั่น ที่ แสนยาวไกลกว่าจะได้มันมามันค่อนข้างที่จะยากมากๆเพราะว่าต้องต่อสู้กับอุปสรรคนะครับต้องฝ่าฟันไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องคนเรื่อง อะไรหลายอย่างมันดีเทลมันเยอะครับมันจุกจิกนะ เรื่องงานก็ต้องทำออกมาให้ดี ให้แฟนคลับประทับใจนะครับบางครั้งเนี่ยไม่ต้องไปกดดันมาก ต้องเข้าใจด้วยว่าบริบทของเราคือการทำงานที่ มี limit ของเรานะครับได้แค่ไหนแค่นั้น แฟนคลับเขาดูออกเขารักและให้กำลังใจพ่อนกเสมอเนาะ นะครับ นกพงศกรไม่ต้องไปเครียดเนาะทำงานต่อไปพ่อนกเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าการ จำกัดตัวเองในเรื่องของความคิดการกระทำดีมากๆนะครับเขาเป็นคนมีสตินะเขาผ่านประสบการณ์เรื่องราวร้ายๆมาเขา เคลียร์ตัวเองได้แน่นอนเพียงแต่ว่าบางทีแกอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแกก็โพสต์ลงไปนะโพสต์ลงไปให้แฟนคลับสงสัยกันให้แฟนคลับเอ๊ะพ่อจ๋าเป็นอะไรทำไมโพสต์แบบนี้รู้สึกเป็นห่วงพ่อจ๋าจังเลยอ่ะก็ไม่ผิดเพราะว่าแฟนคลับเขารักอ่ะ เขารักนะครับถึงขั้นบางเพจนะอย่างเพจแม่ต๊อกสายไหมขออนุญาตเอามาอ่านนะครับอย่างแม่ต๊อกสายไหมเนี่ยล่าสุดนะครับก็ให้กำลังใจนกพงศกรก็กล่าวว่าไม่ว่าลูกชายนกพงศกรจะกำลังเจอกับอะไรและจะเหนื่อย แค่ไหนแม่แม่ เอฟ ซี ชมรมคนรักนกพงศกร และ เอฟ ซี ทั่วประเทศเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะลูกมีเป้าหมายในชีวิตและลูกชายนกพงศกร คือความสุขของแม่ๆและ เอฟ ซี ทุกๆคนทั่วโลกเป็นกำลังใจให้ เสมอนะ คนหล่อคนเก่งของพวกเรานกพงศกรรักที่สุดหมอลำเสียงวิหค รักที่สุดนกพงศกรสู้ๆเพื่อเส้นชัยที่ข้างหน้าของเราค่ะ รักพ่อจ๋าลูกจ๋าเนาะเดี๋ยวนี้รักพ่อจ๋าก็ต้องรักลูกจ๋าด้วยเป็นแพ็คคู่อ่าขายแพ็คคู่เลยนะ ต้องรักทั้งสองเนาะจะได้คู่กันพ่อจ๋าลูกจ๋าใช่ไหมครับอ่ะ <laughs> เพราะว่า อ่าลูกจ๋าก็เป็นหนึ่งในสมาชิกหมอลำเสียงวิหคก็เป็นลูกของนกพงศกร ถ้าเรารักพ่อก็ต้องรักลูกด้วย รักลูกก็ต้องรักพ่อด้วยเป็นธรรมดาเนาะกำลังใจที่ที่สุดก็คือกำลังใจของแฟนคลับ แล้วก็น้องอาอายสกุณาพรนะครับ น้องอาอายอาจจะเข้าไปให้กำลังใจพ่อกอดพ่อทีนึงเอาหอมแก้มพ่อทีนึงอะไรอย่างนี้นะหอมทั้งสองฟอดก็ได้ซ้ายขวานะครับ บอกว่าพ่อพ่อนกพ่อจ๋าอ่า ลูกจ๋ารักพ่อนกมากๆนะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นการเขียนการ์ดนะครับดีๆ ให้พ่อเขาสักหน่อยว่าพ่อเขาอุตส่าห์ทำของคงของขวัญมาให้น้องอายก็เขียนการ์ดไปให้พ่อสักหน่อยให้พ่อเขาชื่นใจนิดนึงอะไรเงี้ยก็ยังดีนะครับ มันเป็นเรื่องของกำลังใจเนาะแอดดิวเห็นว่าพ่อนกทำงานเหนื่อย นกพงศกรเนี่ยแกทำงานหนักนะครับ แกเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วก็เลี้ยงกี่ชีวิตอะในองค์กรของแกเนาะแกก็ต้องทุ่มเททุ่มทั้งแรงกายแรงใจนะครับ เป็นธรรมดาที่แกต้องสู้แล้วก็ฝ่าฟันเนาะก็ให้กำลังใจกันไปเนาะเราเข้าใจตรงนี้เนาะบางทีแกเหนื่อยแกก็แค่แบบเออโพสต์นิดนึงลง story ให้คนเห็นถึงความรู้สึกอัปเดตชีวิตว่าเออตอนนี้เรามาถึงจุดจุดนี้แล้วนะ เราเหนื่อยเราท้อนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้แฟนเพลงได้เห็นถึง ความรู้สึก feeling ตอนนี้ว่าเออเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้นะก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะนะครับ ก็แค่อยากจะดูว่าเออมีใครที่มีความเห็นที่ดีกับเราบ้าง มีความรู้สึกที่ดีกับเราบ้าง มีใครบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นการเช็คเรตติ้งเนาะแต่ว่ามันเป็นการระบายความรู้สึกผ่าน story ในแพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมี comfort zone ส่วนตัวในเรื่องของการใช้โซเชียลทุกคนก็สามารถที่จะ ระบายความรู้สึกได้นะครับ แต่นกพงศกรเนี่ยเขาก็ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์เนาะการ ได้ระบายเนี่ยมันเป็นเป็นการปลดปล่อยตัวเองนะครับ จากพัฒนาการที่เครียดที่ท้อที่เหนื่อยนะครับ ได้ระบายสู่โซเชียลให้แฟนคลับได้เห็นว่าเออพ่อจ๋าเนี่ย เขาไม่ได้สบายนะเขาเหนื่อยนะเขาท้อนะ แต่เขาก็ยังสู้ อนาคตอีกยาวไกลนั่นก็หมายความว่าเขายังต้องเผชิญแล้วก็ต้องต่อสู้ ไปข้างหน้าอีกยาวไกลเช่นกัน แฟนๆก็ต้องรักพ่อจ๋าอีกยาวไกลนะครับ ต้องรักนานๆเนาะรักคนเดิมก็รักต่อไปเรื่อยๆโดยอย่าไปหาสร้างดราม่าให้กับเขาเนาะก็เข้าใจเขาหน่อยเนาะคนทำงานเป็นธรรมดานะครับ ก็ต้องมีเครียดบ้าง สำหรับแฟนคลับนะครับอดิวเห็นข้อความแล้วรู้สึกน้ำตาจะไหลนะทุกคนเขารักพ่อจ๋ามากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะออกงานที่ไหนเนาะ ก็ได้รับเสียงฮือฮาแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่าง ดีมากๆเลยนะครับพ่อจ๋าของเราเนี่ย <coughs> มีข่าวอะไรบ้างออนมีข่าวเกี่ยวกับ เรื่องการไป งานคืนนี้ไหมมีใช่ไหม อ๋อบ้านปูรูใช่ปะเออบ้านปูรูตำบล บ้านเชียงนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรอ่าวันนี้เจ้าภาพเนี่ย เอ่อก็คือทางเจ้าภาพของจังหวัดอุดรเนี่ย ก็ว่าจ้างหมอลำเสียงวิหคไปเล่นนะครับขออิทธิพลม่วนคือเก่าครับมางานชมฟรี อ่าชมฟรีเลยนะครับที่บ้านปูรูตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหานจังหวัดอุดร นะครับ มารับชมรับฟังกันได้กับหมอลำเสียงวิหคนะตอนนี้ก็กำลังแบบโอ้ไลฟ์สดเลยนะฮะ แม่ย่ารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยตามที่แจ้งไปต้องขออภัยเนาะทางน้องเบิร์ตเขาก็แจ้งมานะครับ ขออภัยแฟนๆอิทธิพลคนชั่วช้าน้ำตาโสเพณีอีกวันในค่ำคืนนี้เจ้าภาพขอมาครับบ้านปูรูตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับจังหวัดอุดรธานีชมฟรีซอดแจ้งยังไงก็ มารับชมกันละกันนะครับสำหรับบางคนก็ปูเสือปูสัตว์รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เข้าไปรับชมกัน เรื่องไหนก็สนุกเนาะ สนุกตาม feel นะครับสนุกตาม สิ่งที่เราได้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศตรงนั้นอดิวบอกเลยว่าถ้าเข้าไปสัมผัสบรรยากาศจริงจะรู้สึกม่วนรู้สึกดีมากๆเลยนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจพ่อจ๋านะ หลังเวทีเจอได้ครับให้กำลังใจจับไม้จับมือขอถ่ายรูปได้ครับอย่างที่พ่อนกเคยบอกเขาไม่หยิ่งนะครับเคาะประตูนะแล้วก็เข้าไปหลังไมค์ดีที่สุดนะครับเวลาจะถ่ายรูปก็ ดู ไมค์นิดนึงดูปากนิดนึงเนาะไม่ใช่ว่า เอาไมค์จ่อที่ปากร้องอยู่ไปขอถ่ายรูปมันก็ไม่ใช่แต่รูปมาไม่สวยใช่ไหมฮะเพราะว่าปากขยับอีกนะก็รอให้พ่อจ๋าร้องเพลงเสร็จก่อนแล้วค่อยส่งมือถือให้เนาะเป็นมารยาทนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เข้าไปรับชมรับฟังนะโอเคนะครับวันนี้ก็ รับรองทุกคนต้องสนุกแน่นอนสำหรับคนที่ขับรถมาไกล ก็ขอให้ขับรถอย่างระมัดระวังละกัน คนที่อยู่หน้างานแล้วนะครับก็ อย่าดื่มให้มันหนักมากนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีน้ำชาขายด้วยไหม ใช่ไหมครับไม่แน่ใจเราออนเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะ เห็นตรงกันก็พิมพ์สี่มาแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องราวของนกพงศกรในวันนี้นะครับก็ story ก็เป็นธรรมดาเนาะที่ศิลปินจะแสดงความรู้สึกอย่าไปอะไรมากมายนะครับศิลปินอาจจะมีความรู้สึกดีความรู้สึก happy ความรู้สึกท้อเหนื่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานเพราะว่าหมอลำ detail มันเยอะงานค่อนข้างที่จะ ละเอียดนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวทีแสงสีเสียงทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ อารมณ์ต้องใช้ ความเป็นมืออาชีพ professional นะครับหลายศาสตร์นะครับรวมๆกันแอดดิวก็ไม่ค่อยสันทัดนะครับเพราะ งานมันค่อนข้างต้องใช้ประสบการณ์นะครับต้องต้องเก่งจริงๆไม่เก่งทำไม่ได้หมอลำเนี่ยนะ งานก็มีครูงานเขา ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าคนไม่รู้อ่ะเนาะงานมันค่อนข้างที่จะแบบ มีศาสตร์มีศิลป์มีครูมีวิชาอะไรเงี้ยนะโอเคก็ฝากทุกท่านละกันนะครับสำหรับเรื่องของนกพงศกรเนาะให้กำลังใจพ่อจ๋ากันไปโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ